การร่วมมือทำงานกันครั้งแรกของทีมนักดนตรีของ sound ซึ่งเราก็ไม่รู้เลยว่า sound จะทำยังไงนักดนตรีจะเล่นแบบไหนเครื่องดนตรีเป็นยังไงทุกอย่างมันต้องเขาเรียกว่าเป็นองค์ประกอบโชว์เนาะมันต้องสมบูรณ์ที่สุดนะครับก็ เวลาการบ้านในการทำก็มาเจอกันวันนี้วันแรกไฮที่เก็บ front fill ด้านหน้าก็จะเป็น SXL 112 ตัวนี้ก็กำลังเป็นกระแสอยู่
อืม อืม
นะครับตัวนี้ เราขายมาเท่าไหร่แล้ววะ น่าจะเกือบ2 ปีเนาะ
แม่ผมว่า ปีหนึ่งพี่เพราะว่ามันเพิ่งเปิดตัวงาน SPM ปีที่แล้ว
ไปแล้วใช่ใช่ประมาณปี
เท่าไหร่พี่ 500ใบ
น่าจะเกินไปแล้วล่ะ
โอ้โหนี่พี่ เอาไปถมทะเลไงวะ
เปล่าตอนนี้กรมเป็นกรมป่าไม้เขาจะจับนี่แหละ
<laughs> ไอตัวนี้ใช่ไหมพี่500ใบ
นี่แหละ500 กว่าใบ
โอ้โหนี่แอบขายแบบเงียบๆไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆครับขาย
สวัสดีครับ พบกับ Ball Channel ครับผมหลังจากห่างหายไปหลายเดือนนะครับ ช่องผมยังอยู่นะฮะแต่พอดีช่วงนี้ผมยุ่งๆนะครับ ผมไม่ค่อยมีเวลาทำนะครับวันนี้ผม มาที่ สำนักงานของเกรียงไกรนะครับเขามี งานซ้อมนะครับใช้คำว่างานซ้อมนะ
เป็นงานบวงสรวงเวทีของบอสเกรียงไกรครับพี่บอส
งานบวงสรวงเวทีใช่เหมือนเป็น
ใช่
เขาเรียกอะไร pre-production
pre-production ก่อนเหมือนก็จะให้ลูกค้าที่จองงานอ่ะได้รู้ว่า
โอเค
เนี่ยฟอร์มที่เราจะไปให้ลูกค้าตอนที่เขาซื้อเนี่ยเป็นฟอร์มนี้
โอเค
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
อันนี้คือคุณเชนนะครับ เป็นอะไรนะเรา
ผมเป็น Art Director ให้บริษัท SPM ที่มา
อ่า
support บอสเกรียงไกรวันนี้ที่เอาพวกตู้ลำโพงเอาอะไรมา ให้บอสวันนี้มา support บอสก่อนเดี๋ยวส่วนของตัวตู้ลำโพงจริงๆของบอสอ่ะจะเป็นรุ่นใหญ่ที่กำลังจะเปิดตัว
อ่า อืม
นะฮะเดี๋ยวติดตามกันเรื่องลำโพงของบอสอีกทีหนึ่งแต่วันนี้เรามาดู
โอเคแล้วก็ อืม
system ที่มาลงวันนี้ที่มา support บอส เกรียงไกรวันนี้ครับ
อืม
ว่าเป็นแบบไหนรุ่นอะไรกันบ้าง
แล้วก็อีกคนหนึ่งครับขาดไม่ได้เมื่อพระเอกเมื่อคลิปที่แล้วคุณปายนะครับอันนี้เป็น technical นะครับของ SPM
สวัสดีครับ ครับ
ใช่เดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลยวันนี้ไป เริ่มกันเลยจะได้ไม่เสียเวลา ไออันนี้ก็คือ
อันนี้คือหน้าเวทีแล้ว ทั้งหมดเลยครับ
แทบจะเขาเรียกว่าอะไรเสร็จเกือบ 100%
เกือบ100 แล้วครับประมาณ 95% โดยประมาณครับ95วันนี้แฝนข้างละ14ใบกระซับข้างละ12 ครับผม
อ่า อืม ข้างซับข้างละ12นะ
อาจจะเป็น STT 221ที่เป็นดอก21นิ้วตู้ละ2ใบใช่เป็น
double
double ครับ
21 นิ้วแล้วอะไรเลยอ่ะ
ลาเล่เป็น SD 322ครับตัวนี้เป็น12นิ้ว2ดอกแล้วก็มี10นิ้วเป็นตัว mid low
อืม
ครับผม แล้ว high ตัวนี้น่าจะ3ไดเนาะ3ไดครับ
อืม
ตัวท็อปเลยเอาง่ายๆ SD ตัวนี้ตัวท็อปของบริษัทที่มีอยู่นะตอนนี้ครับ
โอ้นี่ อืม
ที่ออกทัวร์มามากกว่าน่าจะ10งานได้
อืม
ที่ล่าสุดน่าจะเป็นกลางเมืองปะ สุราษฎร์ปะเฮ้ยล่าสุดเป็นพัทลุงเฟส
ใช่ครับ พัทลุงล็อกแคมป์
ล็อกแคมป์ที่พัทลุงแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็จะมีงานว่าว งานกลางเมืองสุราษฎร์นะฮะแล้วก็มีบีดของททท.ที่ไปกับสมายไลน์ซาว
อืม
นะครับอันนั้นก็จะเอารุ่นนี้ไปอันนี้ที่ทัวร์ออกมาแล้วก็เอารุ่นนี้มาเพื่อให้บอส มา support บอสก่อนเพราะว่าตู้ที่เรา mass แล้วเรามีเป็น product แล้วครับเพื่อจะได้ให้บอสได้มั่นใจว่าเรา SPM มาให้แน่นอน
อืมเราคือเราชัวร์กับรุ่นนี้ล่ะ
ใช่
เนี่ยผมเห็นสังเกตนะมีไอเขาเรียกอะไรนะ front fill มาด้วย
ใช่ใช่
front fill นี่เป็นรุ่นอะไรครับ
front fill เป็น SXL ป่ะ SXL 112ครับรุ่นนี้
อืม
SXL 112ตัวนี้12นิ้ว
2 นิ้ว
12นิ้ว 1ดอกครับตัวนี้2นิ้ว 1ดอกครับ
อืม
high น่าจะ3ไดนะพี่วันรุ่นนี้เนาะ
ไฮไอไฮน่าจะสองตัวนะ
2ตัว 2 ได
กับ 12 นิ้วดอกหนึ่ง
2ได
อืมเติม front fill มา
แต่ถ้าเป็นรุ่นใหญ่มันจะมี2 2 2
อืมอืม
2 จะเป็น 2ดอกนะ SXL ก็มีคนใช้เยอะตอนนี้ก็เป็น product ใหม่ที่เพิ่งออกเหมือนกัน
อืม
นะครับ product ใหม่ที่เพิ่งออกก็เพื่อนๆก็มี ที่มีลูกค้าจับจองแล้วก็ใช้กันหลากหลายแล้วตอนนี้ทั้งภาคอีสานทั้งภาคใต้ทั้งภาคกลางก็ใช้กันเยอะแล้วรุ่น SXL นะที่เปิดตัวไปเมื่อ
อืม ขาย ไปประมาณนั่นแหละถ้าเฉพาะผมจำได้300
น่าจะถึงนะถึงนะไปน่าจะใกล้เคียง
ใช่ไหม
500
500ป่ะ
500
รุ่นนี้ถือว่าเราเปิดตัวมาแล้วมันแรง
อืม ขายแบบเงียบๆ
ขายเงียบๆตัวเนี้ยก็ถือว่า
ไปได้ทุกวัน
ใช่ตัวนี้เป็นให้พลังให้อะไรที่มันมาเต็มตัวเนี้ยถ้าใครแบบชอบสายแบบจี๊ดจ๊าดนะ
อืม อืม
นี่เลย
ไอ สายก็เรียกสายซิ่งใช่ไหมอืม
สายซิ่งสายซิ่งยกล้อนี่แบบนี้เลยนี่สายซิ่งถ้าใครชอบนะแบบพวดแทงพุ่งขึ้นมาเนี่ยนี่ตัวนี้เลย
อืม ใช่ใช่ ไอจะออกแบบมาให้มันเขาเรียกอะไรครับ
แต่ถ้า
ได้ polar pattern ที่ดีแล้วก็มันจะพุ่งเสียบหน้าเลยตัวเนี้ยโอเค
อ้าวใช่ ตัวเนี้ย แบบมาแล้วพอปุ้มปุ๊บขึ้นมาเนี่ยโอ้ยตัวแทบปลิว
โอเค
<laughs> อ่ะไปต่อเดี๋ยวเราน่าจะไปดูกันที่
ไปต่อมีอะไร
power
อ่ะไปไปไป
ที่ power อันนี้คือเป็นที่ในระบบตรงนี้จะเป็น front fill นะครับที่มาก็จะมีอยู่ประมาณ4กอง
อืม
front fill ด้านหน้าครับผม แล้วก็
นี่ก็อะไรฝนตกโปรยปลายนะพอให้ได้
เมื่อวานก็โปรยเหมือนกันพี่
ดับร้อนนะ
ใช่เมื่อวานก็โปรยวันนี้ก็พรมน้ำมนต์ให้อีกแล้วเมื่อวานตอนกำลังบวงสรวงครับ
อืม โหเนี่ย เว
โอ้ลมมาตรงเนี้ยบวงสรวงตรงบริเวณนี้ลมมาแล้วก็เมฆแหวกออกไปแล้วก็พรมน้ำมนต์ลงมา
อืม อืม
แบบโอ้โหขนลุกเมื่อวาน
โหนี่อลังการจริงๆนะครับเนี่ยเวทีกว้างเท่าไหร่เนี่ยคุณไป
ผมไม่รู้เลยไม่ได้วัดเลยต้องถามโอ้
30 เมตรว่าผมว่าเนี่ย
ใช่ครับประมาณ
ใช่ไหม
ที่ทุกพี่เขามาวัด
ใช่ไหมอืม
ใช่ลูกพี่มาก่อนงานมาดูสถานที่เขามาประเมินหน้างานว่าเราจะต้องทำระบบอะไรยังไงบ้างเพื่อที่จะได้จัดอุปกรณ์มาให้ครับ
อืมอืม โหนี่ครับ ระบบ PA นะครับไลเล
เดี๋ยวเราไปข้างหลังกันข้างหลังก็จะมี power amp ทั้งระบบแล้วก็มี stage box วันนี้ก็ใช้ mix Midas เนาะ
อืม
Midas แต่ว่าเรามีตัว Yamaha มาเพื่อเป็นทำ matrix เพื่อจ่ายให้ระบบ อีกทีนึง
อ่า
อ๋อเดี๋ยวเขายังคุมอยู่ฝนมันตกเนาะ
อ๋อโอเคไอดูตู้อันนี้ก่อนก็ได้ตู้ sub นะพี่
อันนี้ตู้ sub
21 นิ้ว double ใช่ไหม
ใช่ครับเป็น double อันนี้เป็น
รุ่นอะไรนะ STT
STT 221
221
ตัวนี้ก็สี่หนหาม
แล้วแต่ดีแรง
ครับ
ซิ่งซิ่งเหมือนกัน
แต่ก็ เอาเรื่องครับตัวนี้ดูดได้ นุ่มได้ครับ
อืม
ได้หลายโทนทำได้หลายอย่างครับตัวนี้21 นิ้ว2ดอกถ้าใครชอบใส ทั้งลึกทั้งอะไรเนี่ยถ้าได้ตัวนี้
อืม
แล้วก็ต้อง
อย่างนี้เราขึ้นไปดูบนเวทีก่อนไหมงั้นอะถ้า
ได้ครับเวทีก็จะมี
นี่ผมเห็น
side fill
side fill มาแล้วนี่
side fill
อือหือ
side fill แล้วก็มีมอนิเตอร์มอนิเตอร์จะเป็น STS 5
ไปปะนำมาเนอะ นี่ครับความอลังการนะเบื้องหลัง
เวทีใหม่นะครับ
ระวังลื่นนะครับ
ระวังเวทีใหม่
อืม
ก็จะมี side fill สองข้างแบบตามปกติ
อืมนี่
ก็จะเป็นอันนี้จะเป็น STT 218ครับตัวนี้ 8 นิ้ว
นี่ 18 นิ้ว double
double แล้วก็ตัวนี้ก็ตัวเดียวกัน
อืม
SXL
ตัวเดียวที่อยู่ใน
ตัวที่เป็น front fill
front fill อืม
ครับก็ข้างบนใช้2ใบเช่นกันก็พอคุมพื้นที่ในโซนบริเวณ area ชั้นที่2ตรงนี้
อืม
ถึงชั้นด้านหน้าตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีมอนิเตอร์ด้านหน้า
ครับ
5ใบใช่ไหมใบ5หรือ6ใบนะ มันมีทั้งหมดกี่ aux นะแต่ aux เขาไม่มีด้านหลังด้วย ด้านหน้าก็จะเป็น front หมดเลย
อืม
นะครับก็จะมีน่าจะประมาณ5 ถึง 6ใบที่วางอยู่ด้านหน้า front ตรงนี้ก็จะเป็น ATS 15ครับรุ่น TS
อันนี้แล้วเนื่องจากฝนมันตกนะครับเขาว่า
เราต้องคุมก่อน
ทีมงานเขาก็เก็บคุมผ้าใบก่อนนะ
ใช่เราเก็บคุมกันตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
อืม
เพื่อ safety ไว้เพื่อเราหลับเรานอนกันเราไม่ได้มาคุมก็ต้องเก็บเมื่อคืนไว้ก่อนเรา set up กันเมื่อวาน
แล้ว ก็จะมีไอเขาเรียกอะไรนะ stage monitor แล้วก็
ใช่แล้วก็มี
side fill
side fill
แล้วก็อีกทีก็คือโซนของเป็นนักดนตรี
ของนักดนตรี
โอเค
ก็จะมีลายกี่ออกนะ8 6 aux 6 aux ที่เหลือเป็น
อืม
in-ear แล้วแต่เขา
มี ear ด้วย
ไม่แน่ใจอาจจะมี ear ครับ
อื ม
อาจจะมี ear ประมาณนี้ด้านหลังก็จะเป็นลิฟต์ตรงนี้จะเป็นลิฟต์
ไฮดรอลิกใช่ไหม
ไฮดรอลิกครับของเวทีที่เขาออกแบบกันตรงนี้ก็จะเป็นลิฟต์ลงไประบบไฮดรอลิก
อืม
นี่
อืมนี่มีแป้นเหยียบมีแป้นเหยียบขึ้นลงใช่ไหม
อันนี้ก็บอ สเกรียงไกรก็ใช่บอสเกรียงไกรก็เบิกใหม่เลยชุดนี้ทั้งชุดเป็น
อืม
footswitch กดขึ้นลง
โอ้โห
ครับผม
พอผมขึ้นมายืนตรงนี้แบบผมรู้สึกเลยว่า
สูงนะ ดูแบบอลังการนะ
ใช่ใช่
มองลงไปบนเวที
มันเห็นทั่วมันใหญ่นะดูอลังการ
ผมมันก็ไม่เคยขึ้นบน stage ใหญ่ขนาดนี้เต็มที่ก็ประมาณ10
อืม
กว่าเมตรเอง นี่มันน่าจะประมาณร่วม30 เมตรได้
เนี่ยนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตผมนะครับที่ได้ขึ้นมาบนเวทีหมอลำนะ ผมไม่เคยคิดเหมือนกันนะว่าจะได้มา ถ่ายงานเกี่ยวกับหมอลำนะนี่ก็ เป็น บริษัทพรรคพวกกันนะครับก็เลยมีโอกาสได้มาทำนะ
ก็ประมาณนี้แหละพี่บอลระบบก็เดี๋ยวมันจริงๆมันเป็น
อืม
power amp ด้านล่างเนี่ยก็จะมีของ SPM ทั้งหมดเลย ก็จะมีรุ่นตั้งแต่
อืม
NC 14,000 NC 20,000Q
อืม
มีรุ่นตระกูลSPM ตระกูล NC Series เป็นตัวใหม่ N Series A
อืม
14,000A ครับตัวใหม่ที่มาขับน่าจะขับ sub เนาะ น่าจะขับ sub ตัวนี้
อืม
แล้วก็ 20,000Q NC 20,000Q น่าจะขับ mid high แล้วก็มี SA ด้วย SA 4.25 น่าจะอยู่ในชุดของ mid high ทั้งหมด
อืม
ครับผมก็จะมันเป็น3ทางบนเนาะเป็น3ทางบน ก็จะต้องใช้ power ค่อนข้างเยอะนิดนึงครับ
เป็นโซนของนักดนตรีเขาจะยืนกันใช่ไหม
น่าจะเป็นโซนนี้ด้วย
ทั้งซ้ายและขวาใช่ไหม
ใช่ใช่ซ้ายขวา
อ๋อ
เขามี2ชุดป่ะตายคือชุดเดียวลองดิชุดเดียวใช่ไหม
เดียว
หุยสูงกว่าไปเสียวเสียวเริ่มเสียวขาเออ
สูง สูงแล้ว นักแดนเซอร์น่ะเขาออกมาจากข้างบนนี่นะพี่
แล้วเขาก็กระโดดรถเต้นกันนะ
ใช่ใช่เนี่ยเขาเดินออกมาเนี่ยพี่ว่า block up เนี่ยเขา
โอ้โห
block up เมื่อคืนกัน
อ่า
เป็นลาย block up ที่เป็นเทปกาวเหลืองๆเนี่ยเขา block up กันเมื่อคืน
โอ้โห
เนี่ยเป็นลาย block up นั้นเลย
แม่งโคตรสูงเลย
เนี่ยโอ้ผมยังผวาเลยนะผมยื่นมายืนเนี่ย
อืมอันนี้คือแฟนคลับนี่เขาเหมารถทัวร์มาดู
มันสูงมากเลยฮะ น่าจะเป็นอย่างนั้น
อืม
น่าจะเป็นอย่างนั้น
นี่แฟนคลับเริ่มมาแล้วครับ
แล้ว อันนี้แคมปิ้ง ภาคอีสานเขาจะเป็นศาสตร์หรือเป็นเสื่อนี่ที่ปูไว้นี่ฮะ
<laughs> ศาสตร์
ภาษานะ
เขาอันนี้ มีการจองพื้นที่เรียบร้อย
มีการจองพื้นที่เขียนกระดาษไว้พร้อมแต่ตอนนี้กระดาษกลายเป็นน้ำไปแล้วนะครับเพราะฝนมันตกนะครับ
อ่า
อันนี้คือการจับจองนี่แคมปิ้งนะ
อ่า
แต่เป็นเก้าอี้แบบเรียบแบบเรียบ โอเคก็ประมาณนี้ stage ก็ประมาณนี้
อืมโหนะ
ทุกอย่างใหม่หมดทั้งล่างร้านทั้งพื้น
อืม
ทุกอย่างใหม่หมด
เนี่ยทำหมอลำนะไม่ง่ายนะเนี่ย
ง่าย
อืม โอเคครับเดี๋ยวจะตัดไปให้ดูเป็นระบบไอ้ power amp นะครับแล้วก็มี DSP มีอะไรนะครับ
เดี๋ยวเป็น insert
ใช่แล้วเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูอีกทีนะนี่เริ่มฝนเริ่มตกหนักแล้วฮะโอเคพี่ดูมอนิเตอร์หน่อย
สิ่งเกี่ยวข้องนะครับผมตอนนี้ทางเราจะทำการขายบัตรแล้วนะครับกรุณา
มอนิเตอร์ 15 นิ้วครับ TX15 ตอนนี้ก็ตากฝนอยู่ว่าไม่รู้จะอยู่รอดคืนนี้หรือเปล่าเนี่ย
นะฮะเรียนเชิญพี่น้องนะครับผมเรียนเชิญบอแม่
อ๋อ
FC ทุกคณะนะครับผม
TX15 รุ่นเก่า
อืม
เรียนเชิญด้านหน้านะครับผมขอบคุณครับ
นะครับตัวนี้ ไปดู power amp ไหม
ไป
เมื่อวานมีการทดลองกัน ไอ้ป้ายไวนิล
มันเป็นไงพี่
ผมว่าจริงๆ ถ้ามันปิดไปทั้งหมดทั้งกองอ่ะก็น่าจะไม่มีผล
อืม
แต่เหมือนว่ามันปิดครึ่งกองล่างอีกครึ่งกองบนมันไม่ได้ปิด ก็เลยอาจจะมีเรื่องการเลี้ยวเบนของความถี่เนาะ
น่า อ๋อ โหนี่เล่นกันละเอียดขนาดนี้เลยนะเนี่ย
ฮะ
เล่นกันยันผ้าใบนะตอนนี้นะ
ลูกพี่คุณ เมื่อกี้ก็ เล่นไปแบบดัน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 ไป
อ่า
เดี๋ยวเราต้องแอบบอกตัวก่อนว่าเดี๋ยวเพื่อมีแมวมองมาดูตอนช่วงเมื่อกี้นี้ถือว่ามันไม่ดีเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเขาดันให้แบบมันดังดังดังเพื่อให้แดนเซอร์เขาซ้อมเต้นแล้วก็จะไปแต่งตัวกันแล้ว
อืมอืม อืม
คือถ้ามีโลโก้นี้เสื้อมีโลโก้นี้ก็คือสามารถเดินได้ทุก
<laughs> ไอเป็นบัตร all area ในตัว
ใช่เลย อันนี้ก็จะเป็นซับวูเฟอร์ครับ
ไอ
21 นิ้ว voice coil หลายคนชอบคิดว่าผมทำดอกเป็น 21 นิ้วจะใช้ไวคอยใหญ่ เราใช้ไวคอยแค่ 4.5 นิ้ว
โอ้โห ไว้4 นิ้วครึ่งก็พอแล้วนะ
เท่า RCF
อ่าเพราะ
ใบละ5-6 แสน
แค่นี้ก็เหลือๆแล้วนะ
เรื่อยๆครับ
อืม
อันนี้เป็น
อ่า
power amp
ครับ
ทำไมถึงมีหลายรุ่น
อ่าเรา
ทำไมถึงมีหลายรุ่น
ทำไมมีเยอะจังวะพี่
มีหลากหลายราคา มีหลากหลายเกรดแล้วก็ เนี่ยอย่างตัวเนี้ยยังไม่เคยมีใครใช้ข้างในประเทศ
ใช่มัน
เพราะว่าเป็นตัวที่ เราเอามาทดสอบใช้
อืม
คือเดี๋ยวถ้ามันผ่านเขาเรียกผ่านไตรมาส ก็จะถูกบรรจุเข้าราชการ
อืมคือ
แต่ถ้าไม่ผ่านไตรมาส ก็จะไม่ถูกบรรจุ
ก็ โอเค
เนี่ยหลาย ๆ ตัวเนี่ยที่มาเนี่ยคือยังเป็นตัวที่แบบว่า รอการ ว่าผ่านสนามไปแล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง
ผมว่านะพี่ถ้าผ่านหมอลำไปได้เนี่ยไม่มีอะไรไม่ได้แล้วนะพี่นะ
ก็น่าจะประมาณนั้น
อืมเพราะว่าคิวมันเยอะมากแล้วก็มันเล่นยันแจ้งอะนะพี่นะ
นี่ ห ลักๆก็จะเป็นอันนี้ครับ
อืมอันนี้คืออะไรพี่
อันนี้คือสายลำโพงครับซัมเมอร์
โอ้ทำไมต้องซัมเมอร์วะเนี่ยพี่นะ
มีผู้สนับสนุนครับ
อ๋อโอเค
นี่ผมหยิบมาเส้นหนึ่งก็5-6 พันแล้วนะเส้นหนึ่งเนี่ย
อ่า รวมๆแล้วก็เยอะอยู่นะพี่นะ
ซัมเมอร์เบอร์ 4นะครับขับ
เออ
sub
อ่าเนี่ยนะ
เป็นไง
อืมเอาเรื่องว่ะพี่เอาเรื่อง
เมตรเท่าไหร่300 บาท โอ้โหเส้นหนึ่งกี่เมตร15
<laughs>
เมตร
พี่ต้อมไอตัวนี้มันขับอะไรพี่
อันนี้ก็ขับ mid high ทั้งหมดครับ mid low mid high ทั้งหมดเลย
อ๋อ โอเคเป็นลายเลทั้งหมดนะพี่นะ
เป็นลายเลทั้งหมดครับ
แล้วเนี่ยพี่นี่
อันนี้ก็จะมีไปเก็บพวก
front fill ใช่ไหม
front fill พวกอะไรพวกนี้ครับ
อ่าแล้วก็
อันนี้ sub
สอง channel นี่เป็น sub ทั้งหมดเลยอืม
ใช่ครับ6 ตัว
แล้วเนี่ยของพี่ก๊อฟอ่ะ
ของพี่ก๊อฟนี
เชอใช่ไหม
่เป็นขับ SXL ข้างหน้า
อ่าโอเค
อันนี้ amp เป็น amp ไทย
อ่า
มั่นใจได้
ตอนพาก่อนขึ้นเวทีพาไปดูไอ้นี้หน่อยพี่ไอ้เขาเรียกอะไรนะชุดเครื่องปรุงชุดไอ้ DSP ใช่ไหม
อะไร อ๋อได้ อันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เครื่องปรุง นี่ครับ
ไอเดี๋ยวนะทำไม stage box สองลูกสองยี่ห้อเลยนะพี่
ที่เป็น stage box 2ลูกกับ2ยี่ห้อเนี่ย เพราะว่าตัว ซอสดนตรีเนี่ย ใช้ทั้งหมดตัวนี้เราใช้คู่กับ M32 แต่เราใช้ stage box เป็น DL 251ซึ่งมัน 48 Channel
อืมอืม
ซึ่งตัว M32 เนี่ยมันจะได้ที่เป็น 32 ที่เป็น local แล้วก็จะมี aux in
ออกอิน
ที่จะ patch ที่เหลือของ stage box เนี่ยไปใช้
เอา อ่า
แล้วก็เลยส่งต่อมาที่ Yamaha เพราะว่าวันนี้มีศิลปินอีก2เบอร์ที่เอา
เอาบอร์ดมาเอง
บอร์ดมาเองก็จะมาเข้าอันนี้เพื่อให้
เราก็ เอาลีโอเนี่ยรับเลย
ใช่เพื่อให้งานนี้มันพอแล้วเป็นการ ย่นการทำงาน
ง่าย ง่าย
ให้มันง่ายสุดใช่ครับ
อืม โอเคพี่ไล่ลงมาเลยพี่ไอ้ DSP
DSP อ่ะตัวนี
โอ้ย DSP แม่งโคตรเยอะ
้เป็น sub
อืมคุ
ตัวนี้เป็นซับวูเฟอร์
สับ LR อย่างเดียวเลย
ใช่ใช้แค่สอง channel จริงๆ ถ้าเราทำ sub array เราก็ต้องใช้ทั้งหก
ครับผมคิดเผื่อไว้เลย
ใช่ ตัวนี้ก็จะเป็นนี่ครับ หลายๆ คนคงไม่เคยเห็น
ตัวพิเศษ
480D
480D ครับตัวนี้
ตัวนี้จะมีเขาเรียกเป็น Dynamic EQ
Dynamic EQ
ที่ Input ให้นะครับ อันนี้ก็นี่ครับ จูน by เจนครับ อันนี้
อ่า
งานนี้เป็นจูน by เจนนะครับ
จูน by เจน
นี่นะครับ ก็จะเป็นไลเล่ซ้ายขวาก็เป็น mid low mid high high mid กับ high ก็เป็นระบบที่เราใช้อยู่ประจำก็คือการ summing เป็น multiband ก็คือตัว
ครับผม
mid กับ high มี passive network แล้วก็ตัด cross แยกกันทำ FIR เพื่อ linear phase ให้
อ่า
mid กับ high เนี่ยมันมาพร้อมกัน เพื่อให้ image ตู้มันดีที่สุด
อ่า อืม
อันนี้ก็จะเป็น front fill
โอ้นี่ front fill เขาแยกไปอีกตวงเลยนะครับ เนี่ย
front fill
อืม
แยกไปเพราะว่าต้องใช้ preset เพื่อคุมให้ทุกจุดมันมี dynamic การทำงานที่ดีดีที่สุดแล้วก็เป็นการที่จะแยกทำการ
อืม
alignment ให้ลำโพงแต่ละจุดเนี่ยทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพที่สุด
อืม
อันนี้จะเป็น side fill อีกตัวหนึ่ง
side fill
ก็แยกมาอีกตัวหนึ่ง
คู่นอกใช่ไหมพี่ที่
Side fill ที่อยู่บนเวทีครับ
อ๋อไอให้เป็นมอนิเตอร์
ที่เป็น sub กับ side ใช่เป็นมอนิเตอร์จริง ๆ แล้วก็ยังขาดเป็น
อ๋อ
DSP
อ่า
จริง ๆ แล้วตัวมอนิเตอร์ทุก8 aux เนี่ยก็สมควรที่จะมี DSP เพื่อควบคุมความดัง ควบคุมโคนแล้วก็ป้องกันการเสียหายของ
อ่า
stage มอนิเตอร์
อ่า
อันนี้ก็เป็น amp ขับมอนิเตอร์ทั่วไป
อ่าเป็นทำคือทำเอี่ยมเลยว่าคุม limiter ที่มอนิเตอร์ด้วย
ใช่
อืม
สายสัญญาณก็จะเป็นเหมือน
อ่าเข้าเรื่องอีกแล้ว
เห็นสีก็รู้อยู่แล้ว
นี่อะไรเนี่ยไอ อะไรเนี่ย Sommer
Sommer ครับ stage 22
อืม โหนี่ดูนะครับ
ก็มีหลายสีแล้วครับ
ใช้จริงนะครับใช้งานจริงนะครับสั่งหมดแล้ว นี่ครับ
เนี่ย
stage 22
ใช่จริง wireless ก็ประมาณนี้ครับ
โอเคพี่ตั้งไหนต่อดี
จ่าย load มา อันนี้ก็เฉพาะ load ของมอนิเตอร์อย่างเดียว
อ๋อ
load ของ side fill ก็นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูหลักๆ หลายคนยังไม่ได้ใส่ใจเรื่อง
<laughs>
generator
เอาหน่อยเอาหน่อย
ซึ่งผมเองเนี่ยทำ generator ซึ่งวันนี้สองตัวนี้ก็ยังไม่ได้กลับบ้านเพราะบอสไปขอซื้อเลย
โอ้โห
ที่เห็นสาย main นี่
เบอร์อะไรพี่
อันเนี้ยคือเบอร์25
เบอร์ 25
เดินเดินไปสองฝั่ง
ครับแยก
แยกของจุด main PA ของสายทางซ้ายแล้วก็ ทางขวา
อ่า
เพราะว่าอะไรครับ generator 150 แอมป์แปลว่า 150 kVA ต่อเฟส
อ่า
ลองคำนวณดูครับว่า 150 แอมป์เนี่ย จริง ๆ แล้วสมควรจะใช้สาย main เท่าไหร่
อ่าแล้ว
บางทีเป็นผมไปเจอมา ไม่ได้ครับ system ผมเนี่ยแม่งจะต้องเครื่อง 150 โล ลากสาย main มาเบอร์ 6
โอ้ตาย
เบอร์ 6 มันได้กี่แอมป์ครับ
ตายเลยถ้าใช่ใช่
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่หลาย ๆ คนยัง ไม่ให้ความสำคัญ ก็แสงกับเสียงก็แยกกัน จอแยกกัน
อืม
เนี่ยครับก็สองตัวนี้ก็ทำงานอยู่สองตัว
อันนี้ไม่ได้เอากลับทิ้งไว้นี่เลย
อันนี้เขาขอซื้อไปแล้ว
โอเค
สองตัวครับ ก็เนี่ยครับแอมสองฝั่งก็จะคล้ายๆกันมันเหมือนกัน เนี่ยเวลาเก็บการทำงานก็จะเก็บแบบนี้ นี่ครับ เก็บการทำงานก็คือแยกโซนของแอม แล้วก็ที่นี่ก็จะมีเบอร์บอกอีกเนี่ยครับมันจะมีเบอร์บอกทุกอัน
อ๋อครับ
เว ลา amp channel นี้มีปัญหากับตู้ไหนหรืออะไรเราสามารถที่จะเข้าชาร์จได้เลยว่ามึงคือใบนี้ที่มีปัญหา
แล้วก็ไปดูหัวท้ายว่าเราอยู่เส้นไหนมีปัญหา
ใช่ อันนี้คือหลักๆ
อ่า
นี่ อันนี้ก็วิ่งขึ้นไปข้างบน Summer Cable เหมือนกัน แต่อันนี้เป็นตัว top ที่แม่งหนักชิบหายเลย <laughs> มึงเป็นทองแดงอะไรก็ไม่รู้หนัก โอ้โหโคตรหนักแต่ว่ามันเป็นตัวท็อป
ถ้าเสียงเขาว่าเสียงดี
โอ้ดี แค่เปลี่ยนสายก็ดีแล้ว เดี๋ยวพาไปดูข้างบนกันปะ
โอเคพี่ปะ
อันนี้จะเป็นระดับ VIP ครับพี่พาน
ใช่ผมเนี่ย จะเป็นครั้งแรกในชีวิตผมเลยนะครับที่จะได้ขึ้นเวทีหมอลำนะครับปกติไม่เคยได้มาทำงานแบบนี้เลยครับ
ครั้งแรกเหมือนกัน
อ๋อ
ครั้งแรก
เราก็จะไปดูนะว่าข้างบนเวทีหมอลำเขาเป็นยังไงฮะ
แม่งโคตรใหญ่โคตรยิ่งใหญ่
อืม โอ้ย
อันนี้ก็เดี๋ยวงานโชว์หน้าต้องแก้นะครับ เพราะว่าตำแหน่งลำโพงไม่ได้คุยกับจอกันมันตั้งแต่ทีแรก
อืม
ทีนี้ก็เนี่ยมุมกระจายของลำโพงเนี่ยมันก็จะ เขาเรียกนะอาจจะสะท้อนเข้าจอขึ้นมากวนบนเวทีมันจะด้วย
อ๋อ
อันนี้เรื่องเป็นเรื่องสำคัญที่ถึงบอกว่าแสงสีเสียงเนี่ยมันจะต้องคุยกัน ถ้าไม่คุยกันองค์ประกอบโชว์ไม่ได้เลย
ใช่ใช่
อันนี้จะเป็นยูกินะครับเขาว่า มารับเชิญ นี่ครับไซฟิล
โอ้ side fill ยังเป็น SXL เลย
เอเดเกลครับ
โอ้แน่นอน
ยิงไปนู่นแล้วครับทีเดียว
ซ้ายขวานะครับโอ้โหนี่ที่มือผมเลย แล้วตรงนี้ครับ
เครื่องดนตรีก็โคตรเยอะ เป่ากี่ตัวเนี่ย
นี่มอนิเตอร์นะครับผม ข้างหน้าด้วยโหนี่มีไอไฮดรอลิกครับพี่ต้อมไปดูพาไปดูไฮดรอลิกหน่อย
มีไฮดรอลิกนี่ ไฮดรอลิกนี่ ไฮดรอลิกไฮดรอลิก
โอ
ผมว่านี่มั้นต้อง safety หน่อยไหมพี่หรือมันต้องเลื่อนหน่อยปะ อ๋อใช้คนยืนขึ้นเหยียบขึ้นเองเลย
แรงไฟได้24 โวลต์พอไม่ต้องช็อตไม่ต้องอะไร บางวงมันใช้300ใช้220
แล้วตรงนี้มันต้องมีปิดไหม
เขาจัดการเองของเขา
ฮะ
จัดการเองของเขา
อ๋อพอขึ้นเสร็จแล้วค่อยปิดลากปิดเอา
ถ้าเราไม่ใช้เราก็ปิดเราก็แต่ง
อ๋อก็คือต้องมีการปรับแก้อีก
มีเดี๋ยวให้คอนวอยเขาจัดการเอง
โอ๊ต เนี่ยเดี๋ยวเขาอาจจะต้องแก้เรื่องพื้นเวทีเพราะว่าเนี่ยมันห่าง
ไอ มันห่างมันอันตรายใช่ไหม
ใช่อันตราย
นั่นละนะ นั่นละนะ
เวลาเล่นจริงก็อยู่แค่ข้างบนหรือลงมาถึงข้างล่างเลยพี่
อะไรนะ
นักดนตรีอยู่ข้างล่างข้าง
จริงๆเขาอยู่ข้างบนแต่เนี้ยคือเป็นรับเชิญ
บน แต่อันนี้บน อ๋อก็เลยขึ้นมา โอเคพี่พาไปดูไอ้ side fill เลย อันนี้ของยูกินะวันนี้
ข้างบนใช้ CMC ตัวธรรมดา ปวดหัว
sub นี่อะไรพี่18 นิ้วคู่
18 นิ้วคู่
นี่ครับตัวขายดีนะครับผม
ขายดี
มาอยู่กับหมอลำแล้วนะครับวันนี้ เอาเรื่องนะ โอเคพี่ไปดูข้างหน้ากันดีกว่า
มา บอลพาไปเลยเดี๋ยวพี่ดูข้างบนแป๊บ
โอเค นี่ครับยิ่งใหญ่นะครับผม
เริ่มคลิกก่อนเลยครับ
นี่กำลัง
คลิก
ไล่เช็คลายแล้วก็ทำมอนิเตอร์ทำโทนด้วยเลยนะครับทีเดียวเลยนะครับ
มีไหมครับ คะแนนครับผม
ใกล้จะได้โชว์แล้วนะครับวันนี้ ประชาชนแฟนคลับหมอลำเขาเริ่มเข้ามาจับจองพื้นที่แล้วนะ ตอนนี้ถึง คิวของ ยูกิไหทองคำนะครับจะ sound check ต่อนะครับผมเดี๋ยวผมจะลอง นี่ครับ ของยูกิมาเป็น LV1 นะครับผมวันนี้ send เข้าที่บอร์ดหลัก DM7 นะครับวันนี้ โดยมีปลายโอเปอเรเตอร์เหมือนเดิม
ไป เจนโอเปอเรเตอร์ยังไม่มา
ไอเจนไปไหนวะเนี่ย
น่าจะใกล้มาแล้วครับน้องมันมีอบรมออนไลน์อยู่
อ๋อ อ๋อ
ครับ
ไม่รู้ว่ายังไงวันนี้ต้องผ่านในปลายคนเดียวแหละ
ครับผมพี่
เป็นไงบ้าง ได้มาทำอะไรใหม่ๆ
สนุกดีพี่ท้าทายดีครั้งแรกนะที่ผมมาทำหมอลำนะ
นะทุกคนเหมือนมากันครั้งแรกทั้งนั้นเลยวะ
ครั้งแรกหมดเลย
เป็นไงบ้างลูกพี่
โอ้โห ปั่นป่วนตั้งแต่ฝนตกแล้ว
แต่ผมดูแล้วโอเคนะแบบว่า
นะ ได้ลองอะไรใหม่ๆกันบ้างพวกเรา ก็ทำให้ดีที่สุดพี่เชื่อว่ามันต้องออกมาดีนะครับ
ปกติอยู่แต่
ก็ขอให้ทุกคนให้กำลังใจพวกเราด้วยละกันนะครับก็ติดตามทั้งพี่บอลแล้วก็ SPM ด้วยนะครับ ติดตามพวกเรามีอะไรใหม่ๆให้ดูเยอะเทคโนโลยียังพัฒนาไปด้านหน้าอีกนะครับไม่ได้ถอยหลังแต่ไปข้างหน้าติดตามไว้ครับ
โอเคครับผมน่าจะปิดคลิปเท่านี้เลยครับผม เอาไว้เจอกันนะครับถ้า ผมมีโอกาสได้ไปงาน อื่นๆนะครับเดี๋ยวจะพยายามถ่ายมาให้ดูนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผม สวัสดีครับผม
และขอ ฟังเสียงแน่นๆยืนยันว่าแฟนๆยังเหนียวแน่นยังคือ เก่า และขอเสียงกรีดยาวๆอยู่ส่งดาวขึ้นสู่ฟ้า ศรัทธาเจ้าอย่าห่างใจ ฝากสาวนาคนนี้ไว้ ในใจอยู่ นิรันดร์กาล จากนี้ไปนั้นแสนนานให้ฮักฉัน เด้อแฟน ได้ฟังลำเพลินแล้วมันสะเฟินหัวใจมาเตยเสด็จกันดีไหม เป็นแฟนหญิงชายมาสายนา ฟ้อนกันเป็นกลุ่มมาตุ้มมารุมด้วยใจเบิกบานมาเตยเสด็จสืบสานตำนานเปิดผ้าม่านกัง นำกัน ดังดา ละพอแต่เปิดผ้าม่านกัง เชิญมานั่งฟังล สะออนว่าหนุ่มสาวยุคใหม่หัวจิตหัวใจบ่ทิ้งเชื้อเผ่าพันธุ์โลกาจะเปลี่ยนผันโลกาจะเปลี่ยนผันในใจเธอนั้นก็ยังมีหมอลำในใจเธอนั้นก็ยังมีหมอลำโอ้ยทั้งลำเตยลำเอ้ยลำหมูโอ้ยมาอยู่ด้วยทินบาทอีนางเสือ หากินอยู่กรุงแดน